สำหรับอาชีพอิสระดู 3 สินเชื่อนี้จากธนาคารออมสิน มาอัปเดตในเดือนกุมภาพันธ์ 67 ไปดูรายละเอียดกันค่ะ สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้จะพาไปดู 3 สินเชื่อจากธนาคารออมสิน จะเน้นไปยังสินเชื่ออิสระโดยเฉพาะ ทางออมสินเขาได้ปล่อยให้กู้ 3 สินเชื่อด้วยกัน และในคลิปนี้จะพาไปดูรายละเอียดทั้งหมดค่ะ เราจะไปเริ่มกันที่สินเชื่อที่กำลังให้ความสนใจกันอยู่ในตอนนี้ ก็คือสินเชื่อส่งดีมีเติม เงื่อนไขสำคัญก็คือจะต้องเป็นลูกค้าเดิม และมีการผ่อนชำระดี แล้วทางธนาคารก็จะมีการคัดเลือกรายชื่อออกมา แล้วส่งคำเชิญให้สมัครไปทางแอป MyMo หรืออีกหนึ่งช่องทางค่ะ ก็คือจะมีเจ้าหน้าที่โทรแจ้งกับเราโดยตรง ให้ไปสมัครที่ธนาคารออมสิน และสิ่งสำคัญนะคะ เราจะต้องมีอาชีพอิสระด้วย เมื่อเราได้รับคำเชิญ เราจะต้องไปยื่นเอกสารที่ธนาคารออมสินค่ะ จากนั้นรอเจ้าหน้าที่มาถ่ายรูปหน้าร้าน สถานประกอบอาชีพ และรอผลการแจ้งอนุมัติหรือไม่อนุมัติจากธนาคาร ถ้าเราได้รับการอนุมัติเจ้าหน้าที่จะมีการโทรแจ้งให้เข้าไปทำสัญญาที่ธนาคารค่ะ แล้วรอรับเงินโอนเข้าบัญชีภายในวันนั้นเลย ข้อมูลตรงนี้เอามาจากการรีวิวจริงของคนที่ได้รับการอนุมัติสินเชื่อค่ะ ต่อไปจะพาไปดูรายละเอียดของสินเชื่อส่งดีมีเติม ซึ่งเขาจะให้วงเงินกู้อยู่ที่ 30,000 บาทในอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่ 0.75% ต่อเดือน หรือจะเทียบเท่าอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก 16.20% ต่อปีค่ะ ซึ่งจะให้ผ่อนแบบรายเดือนสูงสุดไม่เกิน 3 ปีหรือ 36 งวด ไม่ต้องใช้บุคคลค้ำประกัน ต่อไปจะเป็นคุณสมบัติในการกู้ค่ะ ก็จะเป็นลูกค้าเดิมชำระดีที่ธนาคารคัดเลือก เป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระณวันที่ยื่นขอสินเชื่ออายุไม่เกิน 67 ปีบริบูรณ์ และมีถิ่นอาศัยที่แน่นอนสามารถติดต่อได้ค่ะ มาดูเรื่องของเอกสารที่จะนำไปยื่นที่ธนาคารกันบ้างค่ะ ก็จะมีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน พร้อมตัวจริง รูปถ่าย1นิ้วอาจจะได้ใช้ให้เตรียมไปด้วยค่ะ รูปถ่ายหน้าร้านหรือหน้างาน ที่มีเราอยู่ในภาพด้วย statement ย้อนหลัง 3-6 เดือน ซึ่งบางสาขาเอา 3 เดือน สูงสุดไม่เกิน 6 เดือน ต่อไปจะเป็นเอกสารที่ธนาคารเขากำหนด อาจจะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งเช่น รายรับรายจ่าย 3-6 เดือน ใบเสร็จรับเงิน สัญญาเช่าร้านหรือเช่าแผง ทะเบียนการค้าหรือใบทะเบียนพาณิชย์ ต่อไปค่ะมาดูอีกหนึ่งสินเชื่อสำหรับอาชีพอิสระไม่ต้องรอรับคำเชิญ สินเชื่อเพื่อผู้ประกอบอาชีพอิสระรายย่อย ซึ่งสินเชื่อนี้มาจากธนาคารออมสินได้ร่วมกับบสย.โดยบสย.จะเป็นคนค้ำให้ค่ะ สินเชื่อนี้จะเหมาะสำหรับคนที่ทำอาชีพอิสระ หรือผู้ประกอบการอาชีพรายย่อย เช่นวินรับจ้าง แท็กซี่ รถตู้สาธารณะ 3 ล้อ ไรเดอร์ พ่อค้าแม่ค้า หรือว่าคนขายของออนไลน์เป็นต้นค่ะสำหรับวงเงินให้กู้จะอยู่ระหว่าง 10,000 ถึง 100,000 บาท จะใช้บสย.ค้ำ และคิดอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่ 1% ต่อเดือน จะเทียบเท่าดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก 7.6% ต่อปีค่ะ ให้ผ่อนนานสูงสุด 8 ปีหรือ 96 งวดสำหรับคุณสมบัติจะเป็นผู้ประกอบอาชีพ หรือผู้ประกอบอาชีพรายย่อยเช่น วินรับจ้างแท็กซี่ 3 ล้อ ไรเดอร์พ่อค้าแม่ค้า คนขายของออนไลน์เป็นต้นค่ะ เป็นบุคคลธรรมดาสัญชาติไทยอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป เมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะการผ่อนชำระต้องไม่เกิน 70 ปีค่ะ และข้อ 3 เป็นผู้มีที่อยู่อาศัยที่แน่นอนและสามารถติดต่อได้ ต่อมาค่ะมาดูเอกสารที่จะนำไปยื่นที่ธนาคารก็จะมีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนพร้อมตัวจริง สำเนาทะเบียนบ้าน และถ้าใครมีคู่สมรสให้นำเอกสารคู่สมรสไปด้วยค่ะ และเอกสารอีกหนึ่งอย่างที่จะต้องใช้ก็คือเอกสารการเงิน ในเว็บไซต์เขาก็จะแจ้งไว้เลยค่ะว่าเป็นไปตามที่ธนาคารเขากำหนด ซึ่งสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สาขาที่เราจะไปขอกู้ เพราะว่าอาชีพอิสระจะมีหลากหลายกลุ่ม เราทำอาชีพไหนเราต้องใช้เอกสารอะไร อาจจะต้องโทรไปสอบถามกับสาขานั้นๆเป็นรายบุคคลไปค่ะ สำหรับช่องทางการสมัคร สามารถสมัครผ่านธนาคารออมสินได้เท่านั้นต่อไปค่ะมาดูสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ by GSB จะเน้นไปยังกลุ่มที่เพิ่งเริ่มประกอบอาชีพที่ผ่านการฝึกอบรม หรือคนที่มีประสบการณ์พื้นฐานในอาชีพนั้นๆอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นช่างปูน ช่างไฟฟ้า และผู้ประกอบการรายย่อย เช่นพ่อค้าแม่ค้า และผู้ผลิตสินค้าเพื่อจำหน่ายเป็นต้นค่ะ สำหรับอาชีพต่างๆ สามารถสมัครได้อาจจะต้องโทรไปสอบถามกับธนาคารดูอีกทีนะคะ โดยจะให้วงเงินสูงสุดไม่เกิน 100,000 บาท ส่วนวงเงินสูงสุดจะได้รับแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มด้วยกันค่ะ กลุ่มช่างต่างๆจะให้กู้ไม่เกิน 20,000 บาท และกลุ่มที่ 2 คือกลุ่มผู้ประกอบการจะให้กู้ไม่เกิน 100,000 บาท การค้ำบสย.จะเข้ามาค้ำให้ค่ะ และทางธนาคารจะเป็นคนจ่ายค่าธรรมเนียมการค้ำให้ และสิ่งที่แตกต่างจาก2สินเชื่อแรก ก็คือการคิดอัตราดอกเบี้ย สินเชื่อนี้จะคิดอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกอยู่ที่ 1.50% ต่อเดือน หรือ 18% ต่อปีค่ะ และพิเศษสุดคือไม่ต้องจ่ายเงินต้นใน 3 เดือนแรก แต่เราจะยังต้องจ่ายดอกเบี้ยเข้าไปทุกๆเดือนนะคะ ระยะการผ่อนชำระจะขึ้นอยู่กับวงเงินที่ได้รับ ถ้าวงเงินได้รับไม่เกิน 50,000 บาท จะให้ผ่อนไม่เกิน 5 ปี หรือ 60 งวด แต่ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าและได้รับวงเงินตั้งแต่ 51,000 บาท ไปถึง 100,000 บาท จะได้ผ่อนไม่เกิน 8 ปีหรือ 96 งวดค่ะ ส่วนคุณสมบัติผู้กู้จะแบ่งเป็น 2 กลุ่มด้วยกัน 1.1 ต้องเป็นผู้ประกอบการ หรือผ่านการอบรมในการประกอบอาชีพจนเป็นผู้ประกอบอาชีพนั้นๆ หรือว่ามีประสบการณ์พื้นฐานในอาชีพนั้นๆ เช่น ช่างปูน ช่างไฟฟ้า ช่างซ่อมอุปกรณ์ต่างๆ เป็นต้นค่ะ 1.2 เป็นผู้ประกอบการรายย่อย เช่น ผู้ประกอบการค้าขายบริการ และผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคเพื่อจำหน่าย ส่วนข้อ 1.3 ถือว่าอยู่ในคุณสมบัติอีกหนึ่งข้อเลย ทุกสินเชื่อต้องมีก็คือเป็นผู้มีถิ่นอาศัยหรือสถานประกอบการที่แน่นอนและสามารถติดต่อได้ค่ะต่อไปค่ะมาดูเอกสารจะแบ่งเป็นเอกสารส่วนตัวและเอกสารตามการประกอบอาชีพ เอกสารส่วนตัวก็จะมีบัตรประชาชนพร้อมตัวจริง สำเนาทะเบียนบ้านถ้ามีคู่สมรสให้นำไปด้วยค่ะ ส่วนเอกสารตามการประกอบอาชีพกลุ่มแรก คนที่เพิ่งจะเริ่มประกอบอาชีพจะใช้หลักๆอยู่2อย่างด้วยกัน ก็คือใบประกาศนียบัตรหรือวุฒิบัตรที่ผ่านการฝึกอบรมจากธนาคารออมสิน หรือหน่วยงานหรือเอกชนค่ะสำหรับในกรณีไม่ผ่านการฝึกอบรมให้ใช้เอกสารแสดงหรือรับรองการประสบการณ์ในการประกอบอาชีพนั้นๆ เช่นใบรับรอง ใบจบการศึกษา ภาพถ่ายการทำงานในอาชีพนั้นๆ เป็นต้นค่ะ อย่างที่ 2 ประมาณการรายรับรายจ่าย เอกสารตามการประกอบอาชีพในกลุ่มที่ 2 ก็คือผู้ประกอบการรายย่อย ก็คือ 1 บัญชีรายรับรายจ่ายย้อนหลัง 3 เดือน 2 จะเป็นบิลซื้อขายย้อนหลังอย่างน้อย 3 เดือน ถ้ามีให้นำไปด้วยค่ะ และเอกสารอื่นๆที่ธนาคารเขากำหนดสำหรับช่องทางการสมัครสามารถสมัครได้ที่ธนาคารออมสินเท่านั้น และนี่ก็คือ 3 สินเชื่อสำหรับอาชีพอิสระจากธนาคารออมสิน ส่วนรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ สุดท้ายนี้อยากจะแนะนำไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อไหนก็ตาม ให้เรากู้เท่าที่จำเป็นและจ่ายคืนไหวเท่านั้น จะได้ไม่มีผลตามมาค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ